สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ โดยเรามาดูข่าวเย็นของสิงห์บลูกันดีกว่า เราเริ่มจากที่ข่าวนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ใครจะคว้าแชมป์ปีนี้ไปครอง ระหว่าง chelsea กับทาง Liverpool โดยการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพเดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศของฤดูกาล 2021 โดยในปีนี้เป็นการพบกันระหว่างสิงห์คราม chelsea อดีตแชมป์ 5 สมัย ที่เพิ่งคว้าแชมป์สโมสรโลกมาจะพบกับทางหงส์แดง Liverpool อดีตแชมป์ 8 สมัย โดยจะแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์วันพรุ่งนี้เวลา 23:30 น.โดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PPTV HD ช่อง 36 เรามาดูความพร้อมของ 2 ทีมก่อนที่จะพบกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้เรามาดูที่ความพร้อมของทาง chelsea กันก่อนก็แล้วกันอันนี้ chelsea อดีตแชมป์ 5 สมัยในรายการนี้ ผลการในรอบรองชนะเลิศเอาชนะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ด้วยผลสกอร์รวม 2 นัด 3-0 ทำให้เป็นฝ่ายผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 9 ในรายการนี้ โดย chelsea เป็นแชมป์ล่าสุดในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 โดยเอาชนะสเปอร์ไปได้ 2-0 ซึ่งสภาพความพร้อมในเกมนี้ของกุนซือโทมัสทูเคิลนั้นจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนซิเวลที่บาดเจ็บยาว และก็ต้องลุ้นความฟิตของคารัมฮัสซันโอดอย และก็บริสเจม และก็2แข้งที่เพิ่งจะเจ็บในเกมแชมเปี้ยนลีกอย่างมาจิโอโควาซิส และก็ฮาคิมซีเยสว่าจะสามารถลงเล่นในเกมนี้ได้หรือไม่ ส่วนผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามนำมาโดยเอดูอาร์แมนดี้เป็นผู้รักษาประตูกองหลังอันเดรสคิเตนเซนเจโกซิวาและก็อันโตนิโอเปรดิเกอร์กองกลางจะเป็นเซซ่าอัสริโกตาเอ็นโกโรกองเต้ จอร์จินโย และก็มาโกส อารอนโซ ส่วนแนวรุกนะฮะจะเป็นจิโมแวนเนอร์ ไคส์ฮาเวิร์ด และก็คริสเตียนโพลิซิสนำทัพในเกมนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทาง Liverpool นั้นงานนี้อดีตแชมป์ 8 สมัย รายการนี้ผลงานในรอบรองชนะเลิศเอาชนะอาร์เซนอลด้วยผลสกอร์รวม 2 นัด 2-0 ทำให้เป็นการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 13 ในรายการนี้โดย Liverpool นั้นเป็นแชมป์ล่าสุดในรายการ 2011 ถึง 2012 ในการดวลจุดโทษเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปได้ สภาพความพร้อมในเกมนี้ของกุนซือเจเก้นคล็อปนะฮะจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานโรเบโต ฟิมิโนและก็ดิโก้โชตาที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามนำมาโดยอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูกองหลังก็จะเป็นเทเรนเซอร์อาโนชูเอลมาจิฟเฟอร์จิลฟอนไดและก็แอนดรูโรเบร์สันกองกลางก็จะเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันฟามินโย ชิเอโกอันคันโตราส่วนแนวรุกก็จะเป็น Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่และก็หลุยส์ดิอาซนำทัพในเกมนี้ โดยการคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะทางฝั่ง chelsea นั้นก็จะเป็นเอดูอาร์แมนดี้อันเดรสคิเตนเซนเจโกซิวาอันโตนิโอเบรดิเกอร์เซซ่าอัสริโกตาเอ็นโกโรกองเต้จอร์จินโยมาโกสอารอนโซ จิโมแวนเนอร์ไคส์ฮาเวิร์ดคริสเตียนพูลิซิสส่วนฝั่งทาง Liverpool นั้นก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์เทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โน โจเอล มาติฟ เฟอร์จิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบร์ตสัน จอร์แดน ฮันเดอร์สัน ฟาบินโญ จิเอโก อัลคันตารา Mohamed Salah ซาดิโอ มาเน่ และก็หลุยส์ ดิอาซ โดยการที่ chelsea ผลงานในช่วงหลังนี้อาจจะไม่ค่อยดุดันเท่าที่ควรนัก แต่ผลงานก็ยังยอดเยี่ยมอยู่ไม่แพ้ใครในทุกรายการแล้ว 6 นัดติดต่อกันทำให้ทีมในช่วงนี้กำลังมั่นใจสุดขีดที่จะมาคว้าแชมป์ในครั้งนี้จนได้ แต่การมาเจอกับทาง Liverpool ของ chelsea เป็นงานที่ยากเสมอโดยผลงานของหงแดงในช่วงหลังมานี้ยังคงร้อนแรง ซึ่งผลงานแบบนี้ทำให้เป็นงานที่หนักของ chelsea อย่างแน่นอน ส่วนฝั่ง Liverpool เองก็ฟอร์มยังร้อนแรงนะฮะ และก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์สมัยนี้ โดยอาศัยแนวรุกอาทิเช่นหลุยส์ ดิอาซ มาเน่ และก็ซาลาเป็นตัวรุกอันตรายของทีม แต่ก็ต้องระวังเกมสวนกลับของ chelsea ที่พร้อมจะรอสวนกลับอยู่เหมือนกัน แต่เกมนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอน ทั้งสองทีมนี้จะรุกเข้าใส่อย่างไม่ยั้ง เพราะเกมแบบนี้ถ้าใครฉวยโอกาสขึ้นนำไปก่อน อาจจะเป็นทีมที่จะได้แชมป์ก็เป็นได้ อัปเดตคริสเตนเซ่นเพื่อนสิงห์เชื่อมาว่าเจ้าตัวนั้นไปบาร์เซโลนาอย่างแน่นอน โดยทางอันเดรส คริสเตนเซ่นปราการหลัง chelsea โดนเหล่าทีมเมทจับไตได้แล้วว่าคงจะไม่ต่อสัญญา เพื่อจะเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และปลายหน้านั้นก็ตัดสินใจแล้วว่านั่นคือบาร์เซโลนาแห่งลาลิกาสเปนมากกว่าบาเยิร์นมิวนิกของบุนเดสลีกาเยอรมันในการรายงานจากทางสกายสปอร์ตดอยสรัตนะฮะบอกได้เลยว่าเซนเตอร์แบ็กดีกรีทีมชาติเดนมาร์กเหลือสัญญาจนถึงทีมช่วงเดือนมิถุนายนเท่านั้น จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้ถูกคาดการณ์กันว่ามีโอกาสสูงเลยนะ ที่เจ้าตัวจะย้ายออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ ซึ่งความตั้งใจของดาวเตะไว้ในปีนี้ไม่ต้องการที่จะย้ายไปเล่นกับทางสโมสรอื่นในอังกฤษด้วยความเคารพต่อสิงห์บลูขอมุ่งมั่นจะออกไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมในต่างแดน โดยมีทางอาซูการาน่าและก็เสือใต้จับจ้องเขาอยู่ณเวลานี้ ซึ่งทั้งทีมเมทสิงห์บลูรวมถึงเฮดโค้ชชูมัสชูเคิลต่างทราบกันว่าอันเดรส คริสเตนเซ่นอยากจะย้ายไปคัมป์นูเมื่อเป็นทีมเดียวที่เอ่ยถึงติดต่อแจ้งความคืบหน้ากันไว้แล้ว ระหว่างผอ.เทคนิคทางบาร์เซโลนากับตัวนักเตะนั่นเองนะครับ ซึ่งแม้ไม่ตัดโอกาสของบาเยิร์นไปเลย แต่ความเป็นไปได้ก็ถือว่าน้อยมาก ซึ่งคริสเตนเซ่นคนนี้ก็มาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ปี 2015 ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 153 เกม ทำไปได้ 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในครั้งนี้ ทูเคิลเปยให้บรอมซันโบสิงห์ล่าแชมป์ลีกคัพในช่วงวันพรุ่งนี้ โดยโทมัสทูเคิลเฮดโค้ช chelsea เปรยถึงความเป็นไปได้ในการให้โอกาสโรเมลู ลูกากูกองหน้าปืนฝืดลงตัวจริงในเกมชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ 2022 ดวลกับทาง Liverpool วันที่ 27 กุมภาพันธ์เพราะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นซ้อมได้เข้าตาที่สุดแล้วโดยลูกากูเจอช่วงเวลาลำบากมากเลยนะเพราะตั้งแต่เจ็บปลายปีก่อนก็หลุดสำรองจนนำมาซึ่งการให้สัมภาษณ์วิจารณ์ทีมของตนเองดราม่าทางโซเชียลมีเดียผลงานตกต่ำและขาดความมั่นใจเห็นได้จากทางสถิติการจับบอล7ครั้งในเกมลีกซึ่งชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนสำร้ายเจ้าของค่าหัว 97.5 ล้านปอนด์มาโดนจับนั่งสำรองในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่ปามทางเร็วไป 2-0 ต่อหน้าสาวกที่แซมฟอร์ดบริดจ์ยิ่งทำเสียเซลล์เข้าไปใหญ่เลยนะ อย่างไรก็ตามทางทูเคิลนั้นพูดถึงตัวเลือกตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าว่าในเกมเดิมพันแชมป์คาราบาวคัพกับทางหงแดงนี้อาจจะเรียกหัวหอกวัย 18 ปีรายนี้ค้ำแทนไคส์ฮาร์วาร์ดก็เป็นได้ เขาซ้อมไม่ดีมากเหมือนกับคนอื่นเขาหมอนั่นเป็นนักเตะคนสำคัญของเราเขาโดนจับจ้องเยอะมากเลยนะแต่ถ้าคุณปล่อยให้ตนเองนั้นเดินออกมาจากการจ้องข้างกระดังหมากรุกเนี่ยมองในวงกว้างสักหน่อยนึงคุณจะเห็นว่าเขาลงสนามเยอะมากตั้งแต่ตอนเริ่มต้นให้กับพวกเราทูเคิลก็ได้พูดต่อไปอีกว่าเรานั้นอาจจะมีสถานการณ์เดียวกับคางจอร์จินโญ่หนึ่งในกัปตันทีมของเขาซึ่งไม่ค่อยได้ลงตัวจริงบ่อยนักในพักหลังเพราะรู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากเหลือเกินโดยทางโรเมลูโดนเพ่งเล็งหนักมากแต่สถานการณ์ก็คือคล้ายกับทางจอร์จินโญ่บางครั้งมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมมันมากเกินไปเพราะว่าทั้งคู่นั้นเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมแต่เมื่อคุณลงเล่นให้กับทาง chelsea คุณต้องยอมรับนะว่าทีมมาก่อนนั่นคือเหตุผลที่ไม่มีความขุ่นเคืองกันเรามีแต่จะบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันหากทูเคิลตั้งใจจะพักลูกากูเพื่อเจอกับทาง Liverpool นัดชิงคาราบาวคัพจริงก็น่าจะเป็นห่วงนะฮะเพราะมองสถิติ Head to Head ตอนเจอกับทางหงแดงหงหอกไว้ไปอะไรนี้เคยเผชิญหน้า 18 นัดรวมทุกรายการยิงไปได้เพียงแค่ 5 ลูกกับอีก 1 แอสซิสต์เท่านั้น พูลิซิสซูฮกซาร่ายอดแข้งที่ใช่ในต้นแบบของเขาเลยนะ โดยคริสเตียนพูลิซิสตัวรุกของทาง chelsea ยกย่อง Mohamed Salah ตัวรุกของทาง Liverpool เป็นสุดยอดแข้งที่ตนเองนั้นเรียนรู้เพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดในครั้งนี้โดยสิงห์บลูนั้นเตรียมทำศึกชิงแชมป์คาราบาวคัพกับทางหงแดงในวันอาทิตย์นี้โดยปีนี้เป็นอีกซีซั่นที่ทางแข้งทีมชาติอียิปต์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทำไปทั้งสิ้น 29 ประตูในทุกรายการซึ่งทางพูลิซิสได้เผยมาว่าตนเองนั้นเรียนรู้จากการเล่นของซาร่ามาพัฒนาตนเองเขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเลยนะพูลิซิสได้กล่าวผ่าน ESPN จากที่พรีเมียร์ลีกดำเนินการไปในฤดูกาลนี้เขาอยู่ในจุดนั้นอย่างที่เป็นมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมายและผมรู้ว่าผมสามารถเรียนรู้จากเขาได้เขาเป็นดาวยิงที่ยอดเยี่ยมแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเขาทำสิ่งต่างๆมากมายได้ดีจนผู้คนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาจะพาไปตำแหน่งที่ทำประตูแบบนั้นได้ไหมเขาเป็นคนที่ผมเรียนรู้ ส่วนเรื่องเกมการแข่งขันทางพูลิซิชกล่าวว่านักเตะที่ทาง Liverpool มีสไตล์การเล่นที่พวกเขาเล่นนะพวกเขาทำสิ่งต่างๆมากมายให้มันยากสำหรับคุณพวกเขาเป็นทีมที่บีบเกมสูงพวกเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งรวดเร็วอันตรายในแนวรุกทั้งหมดที่กล่าวมานั้นพวกเขามีนักเตะที่ดีมากมายดังนั้นนี่เป็นทีมที่ยากเสมอและก็มีโค้ชที่ดีด้วยเมื่อเราเจอกันทุกครั้ง และข่าว chelsea ในช่วงเย็นก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากทาง FC ของทาง chelsea ทุกๆคนนะฮะติดตามผลงานกันด้วยนะครับ